ฟรี มือนี้ไม่ต้องจ่าย อ้าวอ๋ออ่ะตอนนี้เพิร์ทจับ
อ่ะเพิร์อ่ะอ่ะ
นี่แหละคือบรรยากาศเยาวราชที่เราคุ้นเคยนะครับผม
เการัก
ยังไงพี่
เก๋ารักตัวเองอ่ะ
โอ้ย กดกัน
อย่างที่สองก็เป็นกุ้ง ล็อบสเตอร์ ย่างเนยกระเทียม
ว้าว ว่าไงคะพี่
ฉันมาบอกว่าฉัน เอง ขอเลือกเดินจากไป ก่อนอะไรจะทำให้เรามองหน้ากันไม่ได้
ฮัลโหลครับพี่เอกพี่เอกอยู่ไหนอะพี่
เออพี่อยู่ที่ร้านเหล่าเต็งแล้วครับ ที่เยาวราชครับผมเพิร์ทอยู่ไหนอะ
เนี่ยพี่ ผมก็อยู่ร้านเหล่าเต้งอะพี่
อ้าวจริงเหรอ
ใช่พี่
เยาวราชที่ไหนเนี่ยเยาวราชสาขาไหนอะ
เออผมนั่งอยู่ตรงโต๊ะกลมๆอะพี่
พี่ก็อยู่ตรงโต๊ะกลมๆเนี่ย
พี่
อ้าวไอ้เฮ้
อ้าว
พี่หันมามันจะเจอกันไหมล่ะพี่
โอเคครับ
โอ้ย
สวัสดีเป็นทางการนะครับ อยู่กับพวกเรานะครับ แล้วก็นักแสดงจาก Love by Chance ซีซั่นสองนะครับ นี่คือรายการบังเอิญอยากร้อง
น่า
ครับผม
เอ๊
ไม่ใช่ร้องอย่างนั้นร้องเพลงร้องเพลง วันนี้บรรยากาศดูเปลี่ยนแปลงไปหน่อยนะ เพราะว่าเราอยู่กันที่
เปลี่ยนค่ะพี่
เยาวราช ร้านนี้ชื่อว่าร้านเราเต็งนะครับผม คือไม่อยากคุยแล้วอะอยากกินเลยเอ้ยแต่ว่าก่อน
จริงพี่
กลิ่นมันยั่วยวนมาก
อื่นมา เดี๋ยวน้องๆจะหิวน้ำเดี๋ยวพี่จะริน
อันนี้
อันนี้น่าจะเป็นแบบ
มันต้องแบบ
ต้องยังไงอะต้องแบบให้อ่าให้หนูถือโอเคใช่
ท่านผู้น้อยต้องอย่างนี้ป่ะคะ
ปรากฏ ลาดมือร้อนเลย
โหควันขึ้นแบบว่า
โอเค อันนี้น่าจะเป็นเก๊กฮวยร้อนนะครับ
อ
อื
เอ๊
ม
ม
พี่ด้วย
ได้บรรยากาศแบบจีนๆฮะ
ระวังนะ
ไหนๆเรามากันวันนี้แล้วเราก็ต้องชนจอกสักนิดนึงนะครับผม
ชนค่ะ
ชนนะครับชนนะครับ
ห่อ ห่อห่อห่อ
ห่อห่อ
อ๋อแปลว่าร้อนนั่นเอง
ห่อห่อ
ร้อนอ๋อเขาเขาเป็นลูกครึ่งแต่ว่าด้วยบรรยากาศจีนก็จะห่อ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 
ห่อห่อ
อืม
ร้อนจริงร้อนจริงโอ้ย
ร้อน ไม่เป่าด้วยซัดเลยเนื่องด้วยที่วันนี้เรามาเจอกันเพราะว่า เรามีโปรเจกต์ร่วมกัน เอ๊ะเราบอกได้ไหมว่าว่าเพิร์ธก็มาร้องเพลงของ muzikmove ซึ่งเป็นเพลงของพี่ด้วย
ใช่
พี่บอกไปแล้ว
อ้าวเหรอครับ
ตอนเนี้ย
อ้าวอ้าวโอเคงั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นความลับอีกต่อไปแล้วล่ะ
บอกได้ บอกได้อีกพี่บอกไปอีก
โอเค บอกได้อีกนะครับ นั่นก็คือเพลง
ครับผมเป็นเพลงฉันมาบอกว่าฮะ
นั่นไงอันนี้แหละของ
อ่าเมื่อกี้มือ
จริงๆอ่ะ
เราเอง
เมื่อกี้
ชอบแบบชอบเอ่อ Season Five ครับตั้งแต่ตอนประมาณผมมมสี่
อือหือ
ตอนช่วงมัธยมปลายเลยที่แบบฟังบ่อยๆปีหนึ่ง
ซึ่งตอนนั้นพี่อยู่ประมาณปีปีหนึ่งเนาะเราก็ห่างกันไม่
เออใช่
ไปเราข้ามเรื่องอายุเรื่องการเรียนอะไรนี้ไป
คือช่วงนั้นก็แบบแบบเป็น puppy love เนอะแล้วก็แบบเพลงฉันมาบอกว่าเนี่ยที่ชอบมากๆในช่วงนั้นๆฮะแล้วก็ตอนนั้นถือว่าโด่งดังมากเพลงฉันมาบอกว่า
โอ
แล้วก็
้
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร้องเพลงด้วยใช่ครับ
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่เมื่อกี้น้องพูดก็คือ ผมมีโอกาสเป็นคนแต่งเพลงที่ใช้ในการใช้เขาเรียกเป็น
เพลง
โอ เอส ที นะโดยเฉพาะในซีซั่นสองนี่นะครับซึ่งก็ได้น้องเพิร์ธนี่แหละ
มาร้องฮะ
เป็นคนร้องนะครับผม
คือพี่เอกแต่งมาแล้วแบบรู้สึกแบบ feel เลยว่าเอ๊ต้องรู้สึกแบบนี้เหรอว่าคนในเรื่องบังเอิญรักแบบเนี้ยมันรู้สึกจริงๆแบบนี้ครับกับสิ่งที่เราเล่นไปใช่
อ่า
พี่แต่งนี่มาจากประสบการณ์ตัวเองด้วยไหมคะเนี่ยหรือว่า
อืมก็อาจจะมีปนๆบ้างเหมือนพี่ก้องอะบอกว่าเอาเพลงเนี้ยให้กับคนเขียนเรื่องนี้นะครับคนเป็นคนคนเขียนเรื่องของบังเอิญรักเลยอะแล้วคือ
อืม
อ๋อ
นักเขียนคนเนี้ยเขาฟังเพลงเนี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยนี่คือเหมือนเขาอ่านหนังสือเล่มนี้จบเลยแล้วออกมาเป็นเพลงนี้เลยทั้งๆที่พี่รับมาแค่บีฟเฉยๆอะไรเงี้ยก็แบบโหดีใจมากเลยกลับมาแบบโหตื่นเต้นเลยอะที่ที่คนเขียนเรื่องเนี้ยคือเป็นคนเขียนหนังสือเรื่องนี้จริงๆอะบอกอย่างนี้เราก็แบบโหดีใจมากนะ
พี่หนูอยากกินกินแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราก็
<laughs> เราลากยาวเลยนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับงั้นเราเอ่อขออนุญาตคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเรื่องราวประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเริ่ม
ได้อ่ะพี่คุยเลย
จริงๆแซมมี่ก็เป็นหนึ่งในในตัวแสดงนะครับในใน Love by Chance แล้วก็วันนี้น่าจะมีบทบาทอะไรบางอย่างถึงได้มามาร่วมกับเราที่นี่นะครับ
ใช่ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะพี่หนูได้ยินว่าแบบมาเยาวราชมากินของอะไรเงี้ยก็เลย
อ๋อโอเค
มาเลย
ไม่ลังเลอะไรเลย
<laughs>
เอาละ
โอเค
ดีพี่คือบอกว่าดีเลยอ่ะ
จริงเพราะว่าเมื่อกี้ลงข้างล่างแบบเดินเหนอะหนะเหนอะหนะคิดว่าเอาแล้วถ้ามีฝนตกอีกก็คือแบบว่า
โทษนะครับ อืม ใช่
ไม่รู้อะไรจะเกิดตอนเนี้ยเออเริ่มด้วยอันนี้คือดีค่ะ
แต่มันก็จะได้
คือนี่
feel แบบเหมือนแบบดูจากบรรยากาศอะไรเงี้ยคือก็เหมือนแบบเหมือนเราเห็นในหนังฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าฮะ
คือบรรยากาศอะได้ถ้าเห็นแบบเดินเข้ามาแล้วเป็นแบบ
เหล่าเต็ง
ใช่เราเป็นก็จะอีก feel หนึ่งครับปกติเราจะเวลาเรานึกถึงเยาวราชเราจะนึกถึงแบบ street food นะ
หนูไม่เคยมาร้านอย่างนี้เลยค่ะ
เดินแบบใช่พี่ก็ไม่ค่อยพี่ก็ไม่ค่อยวันนี้เรามี challenge ใช่ไหมครับ challenge ที่เขาเข็นกันข้างล่างอย่างเงี้ย
ไม่ใช่นั่นซาเล้ง
ซาเล้ง
ขอบคุณมากนะครับ
พามพาม
ไม่งั้นเนี่ยไม่งั้นเนี่ยหายแน่นอนโอเค
หนู support พี่เอง
โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือนี่ให้ดู กินวัดดวง ให้ตัวแทนจับซองอั่งเปาเสี่ยงโชค จับได้ซองกินฟรี มือนี้ไม่ต้องจ่าย อ้าว
ถ้าจ่ายทำไงไม่มี
เอ้า
เดี๋ยวเขาไม่ได้เขาไม่ได้
ตังค์มานะพี่ <laughs> จริง
เขาไม่ได้ให้เรากินฟรีหรอ
เขาไม่ได้เลี้ยง
ถ้ากูโทรยืมตังค์ก่อนนะ
แต่ถ้าจับซองได้แชร์หรือจ่าย ทางรายการและแขกรับเชิญ ก็รับผิดชอบกันไปนะอ๋อตัวนี้ตัวนี้เขาแบบไม่มีทางรายการก็รับผิดชอบกันไปเราแขกรับเชิญไม่เกี่ยว
หมายถึงว่าเราจับ อ่า
อืม
อย่าเกลียดขี้หน้ากันนะพี่หนูเป็นแฟนคลับให้พี่อยู่หนึ่งสองสามนะ
เอาไหม
เนี่ย
มือไม่ดี
หยิบ แชร์
แชร์ แชร์
ได้แชร์ค่ะวู้ มันดีไม่ดีวะ
เรียกได้ว่าเรียกว่าเสมอตัว
อ่า
ไม่ได้ไม่เสีย
อ่าแต่ว่าเราหลังจากนี้เราก็ต้องสั่งน้อยๆแล้วนะพี่หนูว่า
อืมอืม
save เราทั้งคู่
งั้นมาเอางี้เรากินที่นี่ให้อิ่มไปเลยดีกว่า
นะ เพราะว่า ทีมงานอ่ะเหมือนจะแกล้งเรา
สรุปเราได้แชร์นะครับก็ เอาเป็นว่าตรงนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราช่วยๆกันแชร์ไปก่อน
ได้พี่
เนาะเดี๋ยวร้านร้านหน้า ค่อยไปลุ้นกัน
ได้แต่ว่านี่เราจะเช็คบิลแล้วเหรอคะ
อีกที เช็คเลย
พี่แป๊บแป๊บแป๊บนึงดิไหนๆเราก็เรา
ได้ อ๋อยังเหรอโอเคโอเคอ่ะอีกนิดนึงโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
มันเป็นตังเรานะพี่เราต้องกินให้
ไหนๆเราก็จ่ายแล้วฮะ
เออไหนๆก็จ่ายละ
ใช่
ต้องเอาให้คุ้ม
เดี๋ยวไปเจอกันร้านต่อไปครับผม